สวัสดีครับเราอยู่ที่สะพานเสาวนีนะฮะจุดตัดกับถนน ศรีอยุธยา ตอนนี้ไม้กั้นลงแล้วนะฮะ เราจะเห็นตึกสูงๆนะนะตึกใบหยก แต่วันนี้รถไฟยังไม่มานะฮะ เขาบอกว่าแดดร้อนมากๆมาแล้วครับ จี อี เค สี่ห้าห้าหก กรุงเทพเชียงใหม่ครับ